สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทกลับมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีข่าวใหญ่ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าแบบนี้ครับกับ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวของชูสกุนเด้ซึ่งโอ้โหเมื่อคืนนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายจากหลายสื่อเลยนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ครับ ผมขอแนะนำอีกหนึ่งรุ่นครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ เป็นรถในรูปแบบของครอบครัวครับ ลองไป Test Drive ไปขับกันได้ หรือว่าไปดูตัวจริงกันได้ครับ ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยครับ เพจของสิงห์ World of Football ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แนะนำว่าให้กดติดตามเอาไว้นะครับ เมื่อวานนี้เรื่องราวของชูสกุนเด้เนี่ยโอ้โหไล่ตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงคืนนะครับโอ้โหมีทั้งสื่ออย่างโรมาโน่ทั้งแมตต์ลอนะครับหรือแม้กระทั่งจาคอบสตินเบิร์กหลายๆสื่อเพียบเลยฮะลงข่าวเรื่องของชูสกุนเด้ผมก็เลยสรุปมาให้ครับเริ่มจากทางฝั่งของนิซ่าคินเซล่าครับช่วงสักประมาณตีสามตีสี่บ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงเจรจากับเพรสเนลคิมเปมเบ้ของเปเชเหมือนเดิมครับแต่เหมือนเชลซีก็เริ่มกังวลครับว่านักเตะเนี่ยอาจจะปฏิเสธการย้ายทีมนะครับเพราะอย่าลืมว่าในเคสของคิมเปมเบ้เนี่ยคริสตอฟกาติเย่ก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยเห็นคิมเปมเบ้มีข่าวลือเรื่องย้ายทีมเนี่ยเขายังนั่งหัวเราะกับนักเตะอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าดูเหมือนคิมเปมเบ้น่าจะยังอยากอยู่เปเชแต่ตัวทีมเนี่ยอยากขายครับถ้าได้ข้อเสนอที่ดีนะครับก็ค่าตัวไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโรต้องมีแน่นะฮะส่วนฝั่งของแมตต์ลอบอกว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยยังคงต้องการให้เชลซีเซ็นสัญญากับคิมเปมเบ้ครับท่ามกลางข่าวว่าทีมกำลังสนใจในตัวของชูสกุนเด้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสองสื่อรายงานเหมือนกันครับทั้งลิซ่าคินเซล่ากับแมตต์ลอรายงานคล้ายกันครับว่าเชลซียังสนใจคิมเปมเบ้นะฮะส่วนอดัมนิวสันจากฟุตบอลลอนดอนครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะดำเนินการเจรจาขั้นสูงกับเซบีย่าต่อนะฮะเกี่ยวกับชูสกุนเด้ในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันนี้เนี่ยแล้วก็เจ้าตัวยังเหมือนกับ open ครับกับการย้ายไปเล่นใน Premier League นะครับก็ยังมีความที่จะอยากเล่นใน Premier League อยู่นะครับอันนี้รายงานจากอดัมนิวสันส่วนไซมอนจอห์นสันจากดิเลติกก็มองโอ้ชัดเจนเลยครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยมั่นใจครับว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับชูสกุนเด้เหมือนตอนที่เซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงคือพูดง่ายๆว่าตอนกับสเตอร์ลิงเนี่ยเชลซีก็มั่นใจครับว่าจะได้ตัวมาร่วมทีมแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของชูสกุนเด้เขามองคล้ายๆกับทางราฮีมสเตอร์ลิงเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนิซ่าคินเซล่ายังให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับบอกว่าเชลซีจริงๆแล้วเนี่ยตกลงเงื่อนไขกับชูสกุนเด้มาเกือบปีแล้วนะครับอันนี้ผมก็เชื่อนะเพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงมกราที่ผ่านมาหรือซัมเมอร์ที่แล้วก็มีข่าวว่านักเตะอยากย้ายมาเชลซีแล้วก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ข่าวนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครตามเรื่องราวของชูสกุนเด้เชลซีเนี่ยก็จะมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าคุนเด้เนี่ยใจเหมือนจะเอียงๆมาทางฝั่ง Premier League ซะมากกว่านะครับแล้วก็ทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยบอกกับเซบีย่าว่าพวกเขาเนี่ย พร้อมที่จะกลับมากับข้อเสนอใหม่ในดีลของชูสกุนเด้หลังจากข้อเสนอ ห้าสิบห้า ล้านยูโรครับก่อนหน้านี้ถูกปฏิเสธนะฮะโดยตอนนี้ผู้เล่นเนี่ยกำลังเจรจากับทั้งบาร์เซโลนาและเชลซีแต่ว่าเซบีย่าเนี่ยดูเหมือนว่าต้องการค่าตัวที่ หกสิบห้า ล้านยูโรนะครับก็เชลซีอาจจะเพิ่มเงินไปถึงระดับนั้นแต่จะเป็น ห้าสิบห้า บวกออปชั่นหรือ หกสิบ บวกออปชั่นก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะฮะฝั่งของจาคอบสตินเบิร์กจากการ์เดียนนะบอกว่าชูสกุนเด้เนี่ยจะไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนานะครับและเจ้าตัวยอมรับข้อเสนอของเชลซีแล้วหากสามารถตกลงค่าตัวกับเซบีย่าได้โดยการเจรจากำลังดำเนินอยู่เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆไหมฮะว่าในเคสของคุนเด้เนี่ยเหมือนจะเอียงมาทางฝั่งเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ดีลนี้ไม่พลาดต้องภาวนาให้เชลซีกับเซบีย่าเนี่ยรีบตกลงค่าตัวกันให้ได้เร็วที่สุดนะครับขณะเดียวกันทางฝั่งของนักข่าวจากฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่าเชลซีมั่นใจครับว่าเซบีย่าจะยอมรับข้อเสนอที่ห้าสิบล้านปอนด์ของชูสกุนเด้ซึ่งห้าสิบล้านปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณนี้ฮะหกสิบล้านยูโรคือผมดูจากทรงข่าวแล้วเนี่ยผมว่าเชลซีไม่อยากจ่ายถึงหกสิบห้าล้านยูโรครับอยากจ่ายอยู่ในช่วงช่องว่างระหว่างห้าสิบห้าถึงหกสิบประมาณนี้แล้วก็ไปใส่ออปชั่นจนครบหกสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นข่าวจากสื่อในฟุตบอลลอนดอนอันเนี้ยผมว่าเห็นด้วยเลยนะครับก็จับตาดูดีฮะในช่วงสัปดาห์นี้ในดีลของชูสกุนเด้นะฮะอันนี้ถ้าใครจำได้นะฮะมันมาจากความที่เราไม่ได้ตัวอาเก้นะก็เลยเป็นชูสกุนเด้ซึ่งอันนี้ผมผมเชียร์มากกว่าถามว่าอาเก้ตอนนั้นอยากได้ไหมก็โอเคครับเอามาเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแต่ถ้าเอาคูลิบารี่เล่นฝั่งซ้ายแล้วขวาเป็นคุนเด้ก็น่าจะดูดีกว่านะครับส่วนนักเตะที่เป็นข่าวกับเรามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็แฟนๆหลายคนถามเยอะก็คือโจนาธานคลอสนะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ในมักเซยแล้วครับเตรียมตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของมักเซยหลังจากลองเนี่ยยอมรับข้อเสนอนะฮะแล้วก็น่าจะเซ็นสัญญากันในบ่ายวันนี้นะครับซึ่งจะเป็นนักเตะใหม่ต่อจากลุยส์โซเรสของกรานาดานะครับก็ดูแล้วไม่น่าพลาดครับในดีลของโจนาธานคลอสครับไม่น่าจะมาเชลซีแน่ละนะฮะส่วนนิซ่าคิเซล่าครับก็รายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเชลซีเนี่ยเตรียมเปิด เรียกว่าโต๊ะเจรจากับรีซเจมส์แล้วก็เมสันเมาท์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ครับหลังจากตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้จบนะฮะก็คือซื้อขายอะไรเรียบร้อยกันแล้วเนี่ยน่าจะคุยเรื่องของสัญญากันหน่อยนะฮะนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าผู้บริหารของเชลซีกังวลเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างทีมและต้องการลดภาระนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงเกินไปออกจากทีมนะครับก็ถ้าเกิดไปปรับลดค่าเหนื่อยลงมากๆเนี่ยเดี๋ยวนักเตะไม่แฮปปี้นะฮะเพราะว่าถ้านักเตะไม่แฮปปี้นี่ผลงานในสนามก็มีผลเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ของอีธานเอมปาดูครับพูดถึงการก้าวขึ้นทีมชุดใหญ่ของชาโลบานะครับบอกว่ามีแค่ไม่กี่คนที่มีจิตใจแข็งแกร่งพอที่จะก้าวขึ้นชุดใหญ่ได้ครับตอนนี้เป็นโอกาสของเราที่พิสูจน์ตัวเองซึ่งก็เหมือนกับนักบอลทุกคนครับความฝันของผมคือการได้เล่นในระดับสูงผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องแย่ถ้าจะพูดความจริง ถึงความฝันของตัวเองเพราะทุกคนอยากก้าวไปอยู่จุดสูงสุดมันเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อไปถึงจุดนั้นนะครับส่วนฝั่งของทูเคิลเนี่ยก็พูดถึงเลวายโควิลนะครับช่วงนี้นี่เจ็บนะฮะเลยลงเล่นไม่ได้เขาบอกว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปครับเขายังไม่เห็นทางโควิลมากพอในการฝึกซ้อมนะฮะโควิลได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นไม่ได้ลงซ้อมมาสักพักเลยนะครับซึ่งการต้องหายไปหลายวันแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นในช่วง pre-season เนี่ยแปลว่าต้องใช้เวลาสักพักในการเรียกฟอร์มกลับมาแต่นักเตะยังอยู่กับทีมซึ่งทำให้สถานการณ์นั้นง่ายมากนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะแต่จริงๆอยากให้กลับมาเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้ากลับมาเร็วๆเนี่ยทูเคิลได้เห็นฟอร์มเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะอยู่กับทีมต่อผมเชื่อว่าหลายคนแฟนเชลซีเนี่ยอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อนะครับแต่ว่าโอ้โหถ้า pre-season สามสี่ นัดจนลามไปถึงนัดสุดท้ายกับอูดิเนเซ่ไม่ได้เล่นเนี่ยมีโอกาสย้ายเหมือนกันนะฮะขณะเดียวกันบิลลี่กิลมอร์ครับให้สัมภาษณ์ว่าเขามีความมั่นใจมากและตอนนี้กลับมาอยู่กับเชลซีในช่วง pre-season แล้วรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับผู้จัดการทีมเลยต้องอดทนรอว่าเมื่อไหร่ผู้จัดการทีมจะเข้ามาคุยนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบผมรายงานไปในไลฟ์แล้วด้วยว่าบิลลี่กิลมอร์กับฮาวิเวลเนี่ยถูก ดันลงมาเล่นในชุด Develop ชุดสำรองนะครับของเชลซีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมที่จะเจอกับชาร์ลอตในวันพรุ่งนี้หรือเกมที่จะเจอกับทีมอื่นเนี่ยดูทรงแล้วบิลลี่กิลมอร์ไม่น่าจะได้เล่นนะครับไม่น่าจะได้เล่นแล้วไปอยู่กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วนะครับขณะที่ราฮิมเซอร์ลิงเนี่ย ก็น่าจะพร้อมลงเล่นเกม pre-season ในวันพรุ่งนี้ได้นะครับเพราะนักเตะเองก็ happy และตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นให้กับเชลซีในนัดแรกเพราะฉะนั้นเกมเจอชาร์ลอตหกโมงจับตาดูให้ดีนะฮะผมเชื่อว่ามีโอกาสถูกส่งลงสนามนะสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงเพราะว่านัดแรกอ่ะลงเล่นไม่ได้อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าแกซ้อมแค่สอง session เองนะครับแล้วก็ยังซ้อมเดี่ยวอยู่ตอนนี้ซ้อมเต็มที่และมีโอกาสถูกส่งลงสนามนะครับส่วนเบอร์ที่จะใส่เนี่ยมีรายงานเป็น Official จากทางเว็บไซต์ครับในช่วง pre-season นะย้ำว่าแค่ pre-season กาลาเกอร์เบอร์สิบห้าคูลิบารีเบอร์ยี่สิบหกแล้วก็สเตอร์ลิงจะใส่เบอร์สิบเจ็ดนะครับที่เหลือข่าวอื่นก็มีเรื่องของมัตเต้โมเรโตรายงานว่าการย้ายไปบาร์เซโลนาของอัสปริเกต้าเนี่ยเหมือนการเจรจาจะดูดีมากๆนะครับดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เวลาเท่านั้นเองในขณะที่เชลซีก็ยังสนใจคุนเด้แล้วก็มีข่าวกับยอสโกกวาดิโอด้วยที่เหลือสื่ออื่นๆเนี่ยสปอร์ตก็รายงานว่าคุนเด้ก็จ่อไปเชลซีมากๆแล้วรวมไปถึง ข่าวของไซมอนจอห์นสันอย่างที่เรารายงาน ซี บี เอส Sport จากเบนจาคอบก็บอกว่าคุนเด้เหมือนรอข้อเสนอจากบาร์ซ่าก่อนที่ เจ้าตัวและเซบีย่าจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองครับแต่เงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเนี่ยตกลงกันได้แล้วฝั่งของเรดิโอเซบีย่าก็รายงานฮะนี่ฝั่งเซบีย่านี่ฟังได้เลยนะครับบอกว่าเชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงกับดีลชูสกุนเด้จากเซบีย่าและซึ่งดีลนี้อาจจะจบในวันนี้เลยนะครับโดยบาร์ซ่าไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยทูเคิลมีพูดถึงโบรย่านิดนึงครับว่าเขาไม่คิดว่านักเตะจะย้ายออกไปครับแม้จะรู้ดีว่ามีข้อเสนอและความสนใจจากหลายทีมสโมสรจะตัดสินใจร่วมกับเจ้าของทีมและนักเตะอีกครั้งครับเพราะตอนที่นักเตะอยู่กับทีมเนี่ยในช่วง pre-season ก็พยายามพิสูจน์ตัวเองเต็มที่ครับว่าเป็นตัวหลักกับทีมได้แต่ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยทางโบรย่ากลับมาที่อังกฤษนะครับมีโอกาสนะครับที่จะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมถ้าได้ข้อเสนอที่ดีนะครับก็ต้องรอดูนะฮะโบรย่านี่มีโอกาสสูงมากๆที่จะย้ายออกจากเชลซีนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยวันนี้น่าจะรายงานกันเรื่องของคาลิดูคูลิบาลี ซ้อมกับทีมไปแล้วนะฮะเรื่องของชูสกุนเด้ที่ดูเหมือนจะ happy กับ การตกลงสัญญาส่วนตัวเชลซีนะฮะดูเหมือนจะเอียงไปลักษณะแบบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นข่าวที่ผมสรุปให้ก็คือเรื่องของคุนเด้นี่แหละครับรอติดตามให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะอุ่นเครื่องกับชาร์ลอตในวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพฤหัสนะครับหกโมงเช้าเลยเพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นฟอร์มของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ